คลิปนี้สนับสนุนโดย mg ครับ สนับสนุนจริงไม่ติงนังครับ เราอยู่กันที่บูธ mg ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ mg ถือว่าเป็นผู้นำในด้านยานยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็น Plug-in Hybrid ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และรวมไปถึงนวัตกรรมที่จัดสรรมาอยู่ในรถยนต์ในราคาที่เอื้อมถึง แน่นอนว่าในปีนี้ mg ได้นำรถยนต์หลากหลายรุ่นมาโชว์ตัวให้ทุกท่านได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิด และมีหนึ่งไฮไลท์ครับนั่นก็คือรถต้นแบบ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน เราขอพาไปดูรถยนต์ไฟฟ้าที่ต้องเรียกได้ว่าได้รับความนิยมอย่างสูงมากๆ คันแรกเลยนี่คือ mg ep แต่คันนี้เป็น mg ep Plus ต้องบอกว่านี่คือ อี วี Station Wagon ที่ได้รับความนิยมอย่างสูง คือตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว และได้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ด้วยรถยนต์ไฟฟ้าที่มีราคาถูกที่สุดในตลาด ณ เวลานั้นนะฮะก็คือ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่คันนี้ อี พี Plus เนี่ยเพิ่มขึ้นมา หมื่นหนึ่ง นะครับเป็น เก้าเก้าแปด แต่แน่นอนว่าในแง่ของการชาร์จไฟเนี่ยรถคันนี้มีแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร แล้วก็รองรับตัว ดี ซี ชาร์จนะครับ ซึ่งก็คือชาร์จเร็วนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ก็ถือว่าเป็นรถ Station Wagon ที่ได้รับความนิยมนะ สิ่งที่แตกต่างจาก อี พี ตัวก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือแร็กหลังคา ตัวนี้เขาเพิ่มเข้ามานะ นี่ เขาเพิ่มเข้ามาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานละ จากเดิมเนี่ยจะไม่มีเลย จะเป็นโล้นๆเลย แต่นี้ติดตั้งมาให้ แล้วก็นี้เป็นเป็นการโชว์ที่เฉยๆนะฮะ ว่าถ้าเกิดติดแร็กแล้วสามารถติดตั้งจักรยานได้นะ อ่ะ มาดูภายในกันสักหน่อย ภายในของ อี พี Plus เนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจากตัว อี พี ปกติแต่อย่างใดนะครับ เครื่องเสียงก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto แต่คันนี้จะไม่มี iSmart นะครับ ก็คือเน้นใช้งานทั่วไปนะครับ เป็นรถบ้านๆนะครับ หรือแม้กระทั่งการทำในเรื่องของแท็กซี่นะครับ ที่สนามบินก็สามารถทำได้นั่นเอง แล้วก็ยังมีระบบ เคอร์ส ก็คือตัวชาร์จไฟกลับนะครับ ถึง สี่ ระดับ คันนี้มีมาให้ด้วย เป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมมากๆ และ mg ก็ต้องพูดกับผมว่าตอนนี้ยัง test ไม่ได้เลย เพราะว่าก็ต้องให้ลูกค้าก่อน ก็ต้องเข้าใจว่ารถเขาร้อนแรงมากๆ และแน่นอนว่า mg นอกจากจะเป็นผู้ที่ นำรถยนต์ไฟฟ้ามาจำหน่ายในบ้านเราแล้ว ยังเป็นผู้นำในด้านของการสร้าง Ecosystem หรือระบบนิเวศนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็มีตัวนี้เลย นี่คือ เอ็ม จี Supercharge มันคือตู้ชาร์จ ดี ซี กำลังไฟสูงนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ย มีทั่วประเทศนะ รู้สึกจะร้อยกว่าแห่ง ร้อยกว่าแห่งเท่าที่เท่าที่นึกออกนะ นี่ อันนี้คือหัว combo เขาเรียกว่า ซี ซี ทู ซี ซี เอส ทู อันนี้จะชาร์จกำลังไฟได้เยอะนะครับ คือตู้เนี่ยอันนี้ตู้ตู้ใหญ่นะ อันนี้ก็จะแล้วแต่ที่สามารถจองผ่านแอป iSmart ได้นะครับสำหรับคนที่ใช้ เอ็ม จี ไม่ว่าจะ แซด เอส อี วี หรือแม้กระทั่ง อี พี ก็สามารถมาใช้บริการได้ คือตอนเนี้ย ตู้ Supercharge เนี่ยมันก็จะมีที่โชว์รูม เอ็ม จี ทั่วประเทศ แล้วก็จะมีตามห้างต่างๆ ซึ่งตอนนี้เริ่มทยอยติดตั้งแล้วนะฮะ ส่วนใครที่กังวลในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของระยะทางอ่ะหาตู้ชาร์จลำบากเหลือเกิน ใช้งานในชีวิตประจำวัน คือโอเควิ่งในเมืองได้แต่วิ่งทางไกลหลายคน concern เอ็ม จี ก็มี เอช เอส phev นี่ นี่คือ เอช เอส phev นะฮะ ก็เป็น เอส ยู วี ที่ถูกพัฒนาต่อยอดจาก เอช เอส ซึ่ง คันนี้เนี่ย ด้านซ้ายมือจะเติมน้ำมันนะครับ แต่ในด้านขวาเนี่ยอ่ะเราเดินพาไปดู จริงๆ พาไปดูคันแดงก็ได้นะเนี่ย แต่พอมันเป็นด้านขวา มันก็จะเป็น รูชาร์จนะครับ สำหรับ นี่ชาร์จแบบเต้งเป็น Type ทู Type ทู เนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวชาร์จสากลนะครับ แล้วก็เป็นหัวชาร์จที่ต้องใช้คำว่าประเทศไทยยึดหัวนี้เป็นหัวมาตรฐานนะครับ แม้ว่าบางผู้ผลิตจะใช้ Type หนึ่งก็ตาม ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นในเรื่องของสเปค และการผลิตจากต้นทาง แต่ เอ็ม จี ใช้ Type ทู เช่นเดียวกับที่ประเทศไทยได้ประกาศไว้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัว phev เนี่ยหรือ Plug-in Hybrid เนี่ยมันทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านี่ จะเห็นได้ว่าเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยคือทำงานรวมกันนะครับรีดแรงม้าได้ก็ สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะฮะ แรงบิดก็มหาศาล แต่เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วที่สำคัญพลังงานที่ได้มาเนี่ยก็มาจากแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน มีการทดสอบทั้งกันน้ำได้รับมาตรฐาน ไอ พี ด้วย นี่ แล้วก็มีการ ออกแบบในเรื่องของทางเดินสายไฟเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ จะสังเกตนี่ อันนี้ on on board charge นะครับ แล้วก็นี่คือ charge charger socket ก็คือตัวชาร์จที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่นี้ หลักการมันง่ายมากๆ คุณผู้ชมก็คือถ้าคุณตื่นเช้ามา ออกจากบ้านก็แน่นอนครับว่าคุณชาร์จอยู่คุณก็ปลดปุ๊บ คุณก็วิ่งไฟฟ้าได้เพียวๆเลย เพราะว่า เอช เอส phev เนี่ยมันวิ่งได้ หกสิบเจ็ด กิโลเมตรในโหมดไฟฟ้านะ วิ่งได้เยอะนะ วิ่งได้เยอะนะ และแน่นอนว่าถ้าวิ่งทางไกลมันก็จะยิ่งประหยัดมากขึ้น โหมดของไฮบริดมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามการขับขี่ของแต่ละคนนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ แล้วก็แนะนำว่าถ้าใครที่ใช้ Plug-in Hybrid ควรติดตั้ง Wall Box แนะนำเลย แต่คันนี้จะไม่ได้รับตัวที่เป็น ดี ซี นะครับ คุณจะใช้ เอ็ม จี Supercharge ไม่ได้นะ อันนี้เป็นทั่วๆไปนะครับ หาได้ตามพวก อี เอ นะครับ หรือผู้ให้บริการสถานีชาร์จรายอื่นๆ ที่เป็นเอกชนและภาครัฐ ซึ่งก็สามารถเข้าไปชาร์จได้นะครับตัวนี้ phev ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่น่าจะเป็นสะพานเชื่อมต่อคนที่กำลังจะก้าวสู่โลกรถยนต์ไฟฟ้า แต่แต่ก็มีความกังวลว่าเฮ้ยมันในเรื่องระยะทางเราวิ่งต่างจังหวัดเราต้องหาสถานีชาร์จอีก การมีน้ำมันด้วยเนี่ยมันก็ทำให้อุ่นใจได้นั่นเองครับ แต่ไฮไลท์ของ mg ในปีนี้ที่ Motor Expo นี่คือการนำรถต้นแบบมาโชว์ในรอบ ผมว่าน่าจะมี สาม ปีได้นะครับ นี่คือ mg Cyberster ฮะ อธิบายก่อนว่า mg Cyberster เนี่ยมันคือ Roadster อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันถูกพัฒนาต่อยอดและ mg มีแผนที่จะนำเจ้าตัวเนี้ย ตัวต้นแบบตัวเนี้ยมาผลิตในลักษณะคือ mass production ก็คือเป็นรถที่จำหน่ายจริงในอีก สอง ปีข้างหน้านะครับ ความพิเศษของมันคือ คันนี้เป็นไฟฟ้าที่ใช้แบตเตอรี่แบบไร้โมดูล ก็คือ ซี ที พี เฮ้ย ไร้โมดูลขนาดนี้ แต่การชาร์จหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ แปดร้อย กิโลเมตร แปดร้อย กิโลเมตรก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะ แล้วพอมันเยอะขนาดเนี้ยศูนย์ถึงร้อยก็อาจจะมี สี่ วิ ห้า วิอะดิ คันนี้เคลมไว้ว่าต่ำกว่า สาม วินาทีครับ ซึ่งถือว่าเจ๋งมากนะ และตัว Cyberster ตัวนี้เนี่ย ถ้าคนที่จองนะครับ มีสิทธิ์ที่จะร่วมพัฒนารถด้วย และเมื่อรถเสร็จสมบูรณ์แล้วก็จะได้สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าก็จะอัปเกรด สิบ เท่า ฟังดูก็ถือว่าน่าจะเป็น sport car ไม่กี่แบรนด์ที่ทำที่เปิดทางให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในการพัฒนารถนะครับ คันนี้ mg มีแผนที่จะทำรถจำหน่ายจริงอยู่แล้วนะฮะ ก็ถ้าอยากจะมาดูคันจริงก็มาดูกันได้นะครับ คือหน้าตาดูล้ำมากๆนะ แล้วก็นี่น่าจะเป็นรถคอนเซปต์เพียงไม่กี่คันที่มาโชว์ในงาน Motor Expo นะครับ แล้วก็ว่ากันง่ายๆว่าน้อยครั้งมากที่เราจะได้เห็นรถต้นแบบมาโชว์กันจริงๆ นี่คือการแสดงวิสัยทัศน์ และก็แสดงในเชิงของนวัตกรรมที่ mg มุ่งมั่นที่จะทำให้ยานยนต์ไฟฟ้านั้นไม่ใช่เพียงแค่รถที่ใช้งานทั่วไป แต่มันสามารถขับสนุกได้นั่นเอง เอาล่ะ เราดูในเรื่องของตัวรถต้นแบบละ เราไปดูรถที่เรียกว่าฮอตฮิตเหลือเกินสำหรับ mg นั่นก็คือ mg ห้า นั่นเอง ซึ่ง mg ห้า ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ามีให้เลือกสรรเนี่ยหลากหลายรุ่นมากๆ นี่นี่นี่คันแดงเลย อันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ เป็นตัวท็อป เป็นตัวท็อป เป็น หนึ่งจุดห้า S เอ้ย X หนึ่งจุดห้า X Sunroof ขออภัยนะฮะ ก็แน่นอนเราก็เคยพาไปชมคันจริงมาละนะครับ แล้วก็กระแสตอบรับดีสำหรับ mg ห้า นะครับ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ พร้อมเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่เล่นเกียร์ได้ เจ็ด จังหวะนั่นเอง มาพร้อมกับ iSmart เวอร์ชันใหม่ที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กุญแจ คุณมีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวคุณสามารถสตาร์ทรถได้เลย นี่ถือว่าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของ iSmart นะครับ แล้วก็ยังสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เหมือนเดิมก็คือ Hello mg เปิด Sunroof มันก็เปิด Sunroof ให้ ปิดหน้าต่างคนขับ เปิดหน้าต่างคนขับก็ทำให้ได้ หรือแม้กระทั่งในด้านของการสั่งเปิดปิดแอร์ก็ยังทำได้เช่นเดียวกัน ดูภายในกันซะหน่อย อ่า นี่ก็ต้องบอกว่าภายในห้องโดยสารของ mg ห้า เนี่ย ถือว่ามีความรวมๆอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ทั้งจอทั้งในเรื่องของงานดีไซน์ต่าง ๆ นะครับ แต่สิ่งที่สัมผัสได้เลยคือวัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำให้มีความพรีเมียม ไม่แพ้กับรถที่ segment ใหญ่กว่านะครับ ความแตกต่างของ mg ห้า คือในแง่ของ user interface หรือแม้กระทั่ง user experience ก็คือประสบการณ์ในการใช้งานเนี่ย คือแน่นอนว่าเป็นโจทย์เป็นเป็นสิ่งที่ mg เนี่ยเหนือมาก ๆ นะครับ เราบอกว่าต้องบอกก่อนว่าเรายังไม่ได้ลองขับนะสำหรับ mg ห้า เดี๋ยวรอวันที่ mg เขาพร้อมส่งรถให้เราทดสอบ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่คันนี้เป็นสีแดงนะก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่แดงใช้ได้เลย แล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ mg ห้า อ่ะมาดูมาดูมาดู นี่ mg ห้า อันนี้เป็นรุ่นรองท็อปที่จะต่างเลยคือล้อ ล้อเนี่ยจะไม่ได้เป็น two-tone แล้วจะเป็นสีดำนะครับ ล้อเนี่ยจะเป็นสีดำ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แล้วก็เติมน้ำมัน อี แปดสิบห้า ได้นะครับ อ่ะ ดูในเรื่องตกแต่งกันสักนิดนึงอ่ะ แต่ก็ค่อยๆไปฮะ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปนี่ ในด้านของการตกแต่งก็เมื่อเทียบกับตัวท็อปเนี่ยก็ถือว่าไม่แพ้กันนะ แต่จะขาดตรงที่ว่ามาตรวัดจะเป็นเข็ม มันจะไม่ได้เป็นดิจิตอล แอล ซี ดี นะครับ ก็จะเหงาๆหน่อยนะครับ ไม่ได้อลังการแต่ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าใช้งานทั่วไปไม่ได้ซีเรียสอะไรมากก็เพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานนะฮะ ราคา ห้าเก้าเก้าแหม ห้าเก้าเก้า ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ดี ฟากรถเก๋งไปละ นี่ฟากกระบะอยู่ด้านหลังผมครับ mg Extender ถือว่าเป็นกระบะที่เขาบอกว่าเป็นกระบะพันยักษ์ให้มากกว่าความแกร่ง คือใหญ่และยักษ์จริงๆเนี่ยดูตัวผมเนี่ยหุ่นไซส์เสี่ยอย่างเงี้ย <laughs> หุ่นไซส์เสี่ยของผมยืนอยู่ข้างอยู่อยู่ข้างๆเนี่ยโอ้โห ใหญ่นะ โอ้โหโอ้โห แต่ว่าหนักนะเนี่ยเออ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  หนักชนิดที่ว่าเราสามารถยกกระบะท้ายเป็นดัมเบลได้นะ โอเค พอเถอะเดี๋ยวเราจะไม่มีแรงถ่ายนะฮะ แน่นอนว่า mg Extender เนี่ยก็ถือว่าเป็นรถกระบะที่ mg เองได้วางตัวว่าเป็นรถกระบะที่มีความโดดเด่นในเรื่องของมิติตัวรถที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในด้านของภายนอกภายในนะครับ นี่ ส่วนภายในมาดูภายในกันสักหน่อย ก็ต้องบอกว่าไม่ต่างจาก ถ้าเทียบกับรุ่นก่อน Minor Change เนี่ยไม่ต่างนะ แต่ว่าในแง่ของการใช้โทนสีวัสดุต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ มี iSmart มาให้นะครับ กล้องรอบคันมีมาให้นะครับ iSmart เนี่ยก็สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ เช็คสถานะรถได้ผ่านมือถือนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโดดเด่นของ mg นะครับ แน่นอนว่าคนที่ซื้ออ่า Extender เนี่ยก็จะมีความกังวลใจว่า เฮ้ย มันจะมีการแต่ง เราจะตกแต่งยังไงอะ mg เขาก็มีการตกแต่งพิเศษให้อีกด้วยฮะ นี่นี่นี่ดูเลย ก็เป็นแนวออฟโรดนะ ต้องบอกว่า คันที่เขาเอามาตกแต่งเนี่ย เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ ซึ่งอันนี้คือเป็นตัวสูงที่สุดของ mg Extender นะครับ ว่าง่ายๆ แต่งคันนี้พร้อมลุยได้ทุกที่ทุกเส้นทางนะครับ นี่ กันชงกันชนคือพร้อมลุยนะครับสำหรับ mg Extender นั่นเอง อันนี้คือส่วนหนึ่งนะสำหรับรถยนต์ mg ในงาน Motor Expo นะครับ นี่คือทั้งหมดของ mg ใน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ใครที่สนใจรถ mg ไม่ว่าจะ อี พี อี พี Plus นะครับ แซด เอส เอช เอส เอช เอส phev mg ห้า Extender ก็สามารถมาดูได้แล้วก็มาชมรถต้นแบบ เรียกว่าเป็น Roadster อี วี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Cyberster ซึ่งต้องบอกว่าอยากให้ทุกท่านมาดูจริงๆนะ เพราะว่านานๆที่เราจะได้เห็นรถต้นแบบมาโชว์ในงาน Motor Expo นะครับ ส่วนในเรื่องของข้อเสนอต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะมาที่งานนี้หรือไปที่โชว์รูม mg ได้ข้อเสนอเหมือนกัน เร้าใจพอๆกันด้วย ฉะนั้นใครที่สนใจ mg ไม่ว่าจะรถรุ่นใดก็ตามแต่ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับที่โชว์รูมหรือในงาน Motor Expo ได้นะครับ แต่ Motor Expo เนี่ยจะได้ในเรื่องของคุณดูรถต้นแบบกับสองคือคุณจะได้ลองขับรถหลายๆรุ่นพร้อมกัน ไม่ต้องรอให้เสียเวลาคุณมาที่งานนี้ครับ คุณจะได้ทั้งความเร้าใจและความครบเครื่องที่สุดของรถยนต์ mg นั่นเองนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปในวันนี้นะครับ ก็ถือว่ามาพาทัวร์ชมบูธใน Motor Expo นะครับ และในครั้งต่อไปเนี่ยเราจะพาไปดูบูธไหนติดตามได้ที่ Carsideteam ครับ แล้วเจอกันใหม่ในบูธต่อไปครับ ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์ กด See First เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ YouTube Carsideteam Channel กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ทุกสัปดาห์ และเว็บไซต์ carsight dot in dot th.